วันนี้อยู่ในเกม Line Ranger ครับ วันนี้ผมจะมาทำภารกิจประจำวันนะครับ เริ่มจาก มีประมาณเจ็ดภารกิจนะครับ เริ่มจากภารกิจแรกนะครับ แปรรูปคริสตัลนะครับ ก็ส่วนใหญ่ผมก็จะนิยมเอาเป็นอุปกรณ์นะครับ ไปย่อยทิ้งนะครับ นี่ครับ แปรรูปไปเลย ก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับสำหรับเกม Line Ranger นะครับ การทำภารกิจนะครับ รับขนนกทุกวันนะครับ นี่ครับ ห้องทดลองก็ต้องเล่นนะครับ เพื่อหากบครับ อ่า กระดานนี้ไม่ดีผมก็ไม่เล่นนะครับ นี่ครับ รับรางวัล ภารกิจต่อไปครับ ผสมอุปกรณ์นะครับ ก็คือการอัปเกรดนี่เองนะครับ ก็อัปเกรดครั้งเดียวนะครับ ก็รับรางวัลไปนะครับ ต่อไปก็เป็น stage จุตินะครับ ตัวผสม Ranger นี่ผมจะยังไม่เล่นนะครับ ผมจะรอผสมเป็นภารกิจสุดท้ายนะครับ สำหรับด่านจุติก็เล่นง่ายมากนะครับ เอาแค่ผ่านนะครับสำหรับของผมก็ทีมแต้มกบก็ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองทีมนะครับ ก็เล่นแค่ชนะนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ อ้าว drop ได้นะครับ ภารกิจต่อไปก็เป็น พี วี พี ครับ นี่ครับ จบที่ลีกเพชรนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ รูบี้นะครับ ตั้งรับก็ชนะครับ ก็ตีไปเลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ แพ้ชนะก็ตีตีไปก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่งปิดลีกนะครับ ยังไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ปล่อยตัวไปเลยครับ โอ้โห มาถึงก็โดนแช่ก่อนเลยครับ โอ้โห โดนโจมตีจากตัวบินนะครับ รู้สึกจะไม่ไหวแล้วครับ ตอนนี้ดูครับ เลือดป้อมลดไป สี่สิบ สามสิบสี่ แล้วครับ โอ้โห ดูท่าจะไม่ไหวครับ ต้องพัดแล้วครับ นี่ครับ คืนสักหน่อย เอาโดนพัดกลับครับ โอ้โห ตัวบินมาเยอะครับ อ้าว ไม่แน่ครับ ดูครับ เรนเจอร์ภาคพื้นครับ ของเราเหนือกว่าครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปได้ ต่อไปเป็น stage พิเศษนะครับ เอาดาวเคราะห์กบด้วยครับ เล่นกันดูสักสามรอบครับ ไปดูกันเลย ต่อไปเป็น stage หลักนะครับ stage หลักส่วนใหญ่ผมก็จะเล่นประมาณนี้ครับด่านต้นๆนะครับ แค่เอาแค่ผ่านนะครับ นี่ครับประหยัดเวลาด้วยนะครับป้อมแตกเรียบร้อยครับ จากนั้นก็ผสม Ranger ครับ นี่นะครับใช้ตัว ที่ drop ได้จาก stage หลักนะครับเมื่อกี้นะครับมาผสมกันนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ รับรางวัล นี่ครับร้อยยี่สิบห้า สำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ